ร้อยวันพันปีเกิดมาไม่เคยรู้เรื่องการกราบสามี พอไปเรียนเขาบอกว่าการกราบสามีจะทำให้ชีวิตดีขึ้นใช่เหรอวะ คำถามเยอะมากค่ะหนึ่งปีเต็มๆที่ไปเรียนนะคะในปีแรกเนาะ เรียนหมดไปครึ่งล้านในปีแรกที่ไปเรียนนะคะคุณตอนที่เขาให้กราบสามีสามีดีไหมดีมากสามีเป็นพ่อได้เลยเป็นพ่อคนที่สองได้เลยนะคะแต่กราบไม่ได้ทำไมฉันต้องกราบเขาว่าฉันหาเงินได้มากกว่าเขาอีกฉันเก่งกว่าเขาอีกฉันอันนู้นฉันอันนี้ฉันอันนั้นเยอะมากค่ะเพราะไม่ได้มองสิ่งที่เขาดีแต่มองสิ่งที่เราเด่นเข้าใจเนาะมองสิ่งที่เราเด่นนะคะเด่นกว่าเขาอะไรแบบนี้ กราบโดยการแอบกราบกราบหมอนแอบกราบกราบตอนหลับอะไรแบบนี้แต่ทุกวันนี้ค่ะโอ้ยคุณคะอยากจะกราบทุกครั้งที่อยู่ใกล้อะนะคะยิ่งกราบยิ่งรวยน่ะเรากราบในสิ่งที่ดีของเขาอะค่ะเขามีอะไรดีให้กราบกราบขอบคุณกราบขอโทษค่ะขอขมากราบอโหสิกรรมแบบนี้ค่ะกราบไปกราบมาเงินเข้ากระเป๋ากราบไปกราบมานี่แววว่าจะซื้อแหวนเพชรให้วงละสองสามแสนเอ้ยกราบไปเถอะคุณกราบไปเถอะวันใดวันหนึ่งแหละคุณเชื่อครูเหอะกราบไปนะคะ ครูคะหนูกราบไม่ได้ค่ะผัวหนูกินเหล้าครูคะหนูกราบไม่ได้ค่ะผัวหนูไม่ทำมาหากินอะไรเลยครูคะหนูกราบไม่ได้ค่ะผัวหนูไม่ได้เรื่องเลยคุณคะฟังนะคะอันนี้ได้ยินเยอะมากนะคะตั้งแต่ครูสอนหนูกราบผัวตั้งแต่นั้นมาครูหนูไม่ตามครูอีกเลยอย่างเงี้ยกูก็บอกว่าเอาที่สบายใจนะคะคนไหนกราบคนนั้นก็ได้จะบอกนะบางคนก็บอกสามีอายุน้อยกว่าบางคนก็บอกว่ากราบไม่ได้โดนได้กราบไปเถอะหลับหูหลับตากราบไปเถอะถ้าอยากมีชีวิตที่ดีหลับหูหลับตากราบไปก่อนไอ้แรกๆจะให้เรากราบแบบเคารพบูชาไม่ได้หรอกแล้วบางคนก็ว่าคุยนะแทนที่จะมาสอนผู้คนกราบพ่อกราบแม่มาสอนกราบผัวคนพ่อแม่เนี่ยต้องกราบอยู่แล้วไหมไม่ต้องสอนน่ะนะใครถึงขั้นต้องสอนให้กราบพ่อแม่นี่ก็แบบว่าอือหือเลยนะคือจริงๆเราต้องกราบอยู่แล้วเนาะครูน่ะกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาต่อเลยนะไม่ได้เคยกราบสามครั้งนะคุณกราบตอนแรกก็ฝืนเพราะอะไรเราอะเข้าใจว่าเราเก่งไงแบบโอ้เราแม่งเก่งเราแม่งแบบอีโก้เยอะอีโง่เยอะนั่นแหละว่าง่ายๆนะคะแต่พอหลังจากที่เราอะค่ะก้าวผ่านคุณเอ้ย เมื่อเวลามันลงล็อก เมื่อทุกอย่างสามีจะเปลี่ยนบางคนสามีกินเหล้าเมายาสามีเลิกเหล้าเลิกยาบางคนผัวให้เงินเดือนละพันเอาทุกวันนี้ให้เดือนละหมื่นทุกวันนี้ครูไม่ได้ต่ำกว่าแปดหลักโอ้ยอย่าอิจฉาครูถ้ากราบไม่ได้เท่าครูไม่ต้องอิจฉาครูพอถึงเวลานะคุณมันประหลาดมากสามีเราไปหยิบไปจับไปทำอะไรลุ่งค่ะลุ่งเรืองค่ะ อาจจะทำอันนี้ก็ได้ตังค์จะจับอันนี้ก็ได้เงินสมมติเนาะครูหนูกราบไม่ได้หรอกเขาเมาครูหนูกราบไม่ได้หรอกเขาตีเขาด่าลูกเขาดุหนูเขาตีหนูหรืออะไรก็ตามช่องว่างยิ่งเยอะทำให้เราอ่ะยิ่งมีของขวัญรออยู่ชิ้นใหญ่จำเอาไว้นะคะทุกคนอะไรที่ยากอะค่ะมันคือวันหนึ่งมันจะเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ถ้าเราทำได้ เมื่อก่อนนะคะฝันไปเถอะว่าจะมาสอนใครให้กราบหลัวเพราะดิฉันคนนึงก็แบบปีนึงนะคะถึงก้าวผ่านได้ปีนึงจริงๆ